สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้วันพระหน่อยไปทำบุญมาแล้วก็พอกลับมานะคะ หน่อยก็ได้ไพ่ใหม่นะคะ ที่มาถึงพอดีนะคะ เป็นไพ่มิ่งขวัญนะคะ ซื้อวันที่ 17 นะคะ แล้วก็ได้มาวันที่ 17 นะคะ ซื้อวันที่ 17 ได้วันที่ 17 ได้วันที่ซื้อเลย แล้วก็ได้ number 1017 นะคะ โอเค ก็เป็นผู้สร้างนะคะ ผู้สร้างก็ผู้สร้างเดียวกัน กลุ่มเดียวกันกับผู้สร้างไพ่ยานโลกนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะที่ไพ่ยานโลกเนี่ยจะเป็นไพ่ Oracle นะคะ เป็นในลักษณะที่ไม่ได้อิงกับไพ่ทาโร่ แต่ว่าไพ่มิ่งขวัญจะอิงกับไพ่ทาโร่ด้วย แล้วก็อ่าน Oracle ได้นะคะ วันนี้ได้มาใหม่หน่อยก็เลยเอามาอ่านนะคะ ร่วมกัน โดยในวันนี้หัวข้อเป็นอะไรดี เดี๋ยวหน่อยขอคิดก่อน หัวข้ออะไรดีเพื่อนๆ หรือว่าจะให้เป็น ภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล อ่ะ งั้นก็มาดูกันดีกว่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีข้อความอะไรส่งถึงคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ละกันเนาะ อยากจะให้หน่อยสื่อสารเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์นะคะ ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลทุกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นถูกต้อง แล้วก็เป็นให้ตรงกับสิ่งที่อยากจะให้หน่อยสื่อสาร การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความ smooth นะคะ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้เก็บไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็วางมันไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะทุกคน มาดูกันก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้หน่อยพูดเรื่องอะไร การอโหสิกรรม การตัดขาด แต่ทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขออีก2ใบดูซิว่า จะให้พูดในเรื่องของอะไร ครูครูบาอาจารย์ การบริหาร หน่อยว่ามันเป็นในลักษณะของถ้าไม่เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวร หรือว่าการตัดวิบากกรรมอ่ะ เพราะว่าหน่อยพูดไปแล้วเมื่อเช้านะคะ คลิปก่อนหน้านี้ไปหาดูได้เลยนะคะ วันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากที่จะให้หน่อยสื่อสารมันเป็นในลักษณะของการที่เราเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านนะคะ การที่เราเปลี่ยนผ่านแล้วการที่เรานะคะมีแผนอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของ ทางโลกนะ เป็นในลักษณะของการจบสิ้นจากอะไรบางสิ่งนะคะ เพื่อเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็จัดการกับชีวิตของตัวเองใหม่ เหมือนกับ Death and Rebirth นะคะ เหมือนกับจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันถึงเวลาแห่งการตัดจบจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ให้ได้มานะคะ เรียนรู้หรือคุณอาจจะพบเจอกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ หรือบางคนก็อาจจะกำลังเรียนรู้ศึกษาลงคอร์สอะไรเพิ่มเติม เพื่อที่อยากที่จะนำสิ่งต่างๆนะคะ มาก่อร่างสร้างตัวให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือว่ามีแผนอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ โดยบางทีมันอาจจะถึงจังหวะ หรือว่าถึงเวลาแห่งการที่ต้องตัดจบ จากสิ่งที่เคยทำแล้วมันอาจจะย่ำอยู่กับที่หรือว่าไม่ได้มีการพัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้หน่อยคิดว่าจะพูดในเรื่องของนะคะ การเรียนรู้เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ตัดจากบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นบางอย่างนะคะ ในวันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ หัวข้อเรื่องประมาณนี้ แล้วหน่อยจะใช้ไพ่มิ่งขวัญ นะคะ ในการมาดูซิว่าพลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นใคร นะคะ คุณเป็นใคร แล้วก็นะคะ มีพลังงานนะคะ เรื่องราวประมาณไหนเพื่อที่จะเป็นการนะคะ สแกน นะคะ สแกนพลังงานก่อนนะคะ ก่อนที่จะอ่านนะคะ เรื่องราวต่างๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลอยากจะให้หน่อยสื่อสาร นะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคุณ 4 ดาบ 7 ถ้วย เห็นไหม เหมือนกับมีทางเลือกตัวเลือกใหม่ๆ แล้วก็มุ่งหน้าไป หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี จะบอกว่ายังไงดี เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ นำเอาเรื่องราว หรือสิ่งที่อยู่รอบนอกอะ สิ่งที่อยู่รอบนอกไม่สามารถที่จะกระทบตัวคุณได้แล้วอะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณไม่สนไม่แคร์กับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวฉุดรั้ง หรือว่าอาจจะเป็นมาตรฐานของสังคมค่านิยมของคนอื่นๆ ที่คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแห่งการตัดจบ หมายถึงบอกว่ามันเริ่มต้นด้วยในเรื่องของการตัดจบเนาะเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็นะคะพัฒนาตัวเองไปในเส้นทางชีวิตใหม่ นั่นหมายความว่าณเวลาเนี้ยค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อจากนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณได้คัดได้ เฟ้น ได้คัดเลือกแล้ว ตัดสินใจแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นในลักษณะที่ยังคิดไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ถูก แต่ว่าที่ผ่านมาคุณได้มีเวลาในการที่จะไตร่ตรอง หรือว่าได้ตัด เขาเรียกว่า ตัดข้อแม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวฉุดเป็นตัวรั้งคุณไว้ คุณตัดมันออกได้แล้ว คุณไม่สนไม่แคร์แล้ว เมื่อก่อนจะทำอะไรต้องคอยแคร์สายตาคนอื่นคำพูดมาตรฐานนะคะ หรือว่าค่านิยมต่างๆมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ผ่านมามันทำให้คุณรู้แล้วว่า หากเรายังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ไกล เพราะฉะนั้นนะคะ คุณได้กลั่นกรอง คุณได้ตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้ว เมื่อก่อนอาจจะมีความฝันมากมาย แต่ไม่กล้าลงมือทำ แต่ณเวลานี้คุณไม่สนใจแล้วค่ะนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบ ไม่ต้องไม่เอาอะไรมาเป็นตัว ฉุดรั้ง หรือไม่เอาอะไรมาเป็นข้อแม้ไม่ให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้า หน่อยมีความรู้สึกว่า พอละ พอละสิ่งเดิมๆ พอแล้วจบจบสักทีกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆนะคะ เพราะว่าอะไรที่ไม่ตอบโจทย์คุณปิดหูปิดตาคุณไม่รับไม่รู้เลยอะนะคะ ไม่อยากรับรู้แล้วนะคะ มันเป็นช่วงที่เราอาจจะผ่านเรื่องราวที่มันอาจจะถึงขั้นสุด ขั้นสุดมาแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าในเมื่อมันต้องจบ หรือในเมื่อมันต้องได้ยุติ สู้เราหันหลังให้สิ่งเก่าๆ แล้วพัฒนาตัวเองลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งดีกว่านะคะ จะกลัวทำไมกับอนาคตที่ มันยังมาไม่ถึง คุณอยากทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดอะ คุณก็เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีจินตนาการ เป็นคนที่มีความคิดอยากที่จะทำอะไรหลากหลาย แต่ที่ผ่านมาอาจจะด้วยบริบทอะไรต่างๆมากมายที่คุณยังไม่สามารถที่จะตัดมันออกไปจากชีวิตคุณได้ แต่ณเวลานี้ค่ะ no สน no care แล้วนะคะ ตัดมันออกไปได้แล้วกับอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันฉุดรั้งนะคะ การพัฒนาต่างๆของคุณเอาไว้นะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องราวของคุณ ถ้ามันมีการตัดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ จบสิ้นบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่มาดูกันว่า หลังจากนี้นะคะ คุณจะเดินไปข้างหน้านะคะ ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความแบบ มันเหมือนกับคนที่มีเงินสักก้อน แล้วเมื่อก่อนอาจจะมี สิ่งที่อยากจะทำมากมาย แต่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ เพราะกลัวอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ หรืออาจจะมีสิ่งที่อยากทำแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเอาเงินก้อนนั้นไปทำได้อะ มันเป็นในลักษณะของมันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องได้ใช้ได้จ่าย นะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำในเส้นทางที่คุณอยากจะทำได้แบบ 100% เพราะว่าต้องเจียดไปทางนู้นทางนี้นะคะ เงินมีถังเดียวเงินมีกระเป๋าเดียว แต่ว่าเจียดไปหลายเส้นทางเหลือเกิน แต่ณเวลานี้ค่ะ คุณจะนำสิ่งที่คุณมีทั้งทรัพย์สิน ทั้งเงินทอง ทั้งความรู้ความสามารถสติปัญญาต่างๆ ที่คุณได้สะสมมาเนี่ยนะคะ ออกไปสู่เส้นทางที่คุณเลือกที่คุณฝันละ นะคะ ไม่แคร์อะไรแล้วตอนนี้ทีนี้มาดู เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สับง่ายนะคะไพ่สำรับนี้ เป็นกระดาษวัตถุดิบที่ค่อนข้างสับง่าย ข้างหลังก็สวย นะคะ เห็นไหมการเริ่มต้นใหม่ปลุกพลังใจค่ะ คนคนหนึ่งกว่าจะกล้าพาตัวเองออกจากจุดที่เขาเรียกว่า safe zone เนาะ safe zone แล้วก็ไม่คิดที่อยากที่จะทำอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เคยทำซ้ำๆเดิมๆอ่ะ คือคนที่ยังไม่กล้ามากพอแต่ณเวลานี้ค่ะ นะคะ คุณจะไปข้างหน้าแล้วนะคะไม่สนใจแล้วค่ะรักแรกรักเริ่มแรกเริ่มอันนี้เป็น เด็กถือถ้วยนะคะคุณจะไปด้วยเส้นทางหลังจากนี้หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณจะไปด้วยความสุขด้วย passion ด้วยการตื่นรู้ด้วยแรงบันดาลใจด้วยบริบทอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าแค่เราสามารถที่จะตัดสิ่งที่มันเป็นพันธนาการความกลัวภายในของตัวเองได้หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างออกได้อะคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความคล่องตัวมากขึ้นในการที่จะทำอะไรนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่แบบฉันจะทำเพื่อตัวเองอะ The Empress คือคนที่รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ8ถ้วยเห็นไหมละทิ้งจากสิ่งเดิมๆที่มันไม่ตอบโจทย์แล้วนะคะไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มให้เราได้มากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นการเดินไปข้างหน้าคือหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะเห็นไหม The Fool ตอบโจทย์โอ้ทุกคน หน่อยว่าคลิปวันนี้มันเป็นในลักษณะของการ Death and Rebirth อย่างชัดเจนนะคะจบสิ้น no สน no care นะคะพอละหลังจากนี้ขอวางแผนการใช้ชีวิตของตัวเองอยากทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วอยากมีอิสระทางความคิดอยากมีอิสระในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ที่หน่อยบอกว่าอันนี้ใต้สำรับคือ6ดาบมันคือการ จะบอกว่าหลีกหนีปัญหาไหมมันเป็นการที่เราอยู่ในจุดที่เรากำลังนะคะใช้ระยะเวลาความเพียรพยายามพาตัวเองออกจากปัญหาเดิมๆที่เดิมๆสังคมเดิมๆหรือสิ่งที่มันเป็น toxic กำลังพาตัวเองออกไปแต่ว่ามันไม่ได้ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะเพราะอะไรเพราะเรือมันกว่าจะเดินกว่ามันจะเคลื่อนไปข้ามฝั่งข้าม เขาเรียกว่าอะไรอะ พาไปสู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะได้มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นหน่อยคิดว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วในเส้นทางนั้นคุณจะไม่สนอะไรแล้วนอกจากความสุขความสบายใจของตัวเองเพราะที่ผ่านมานะคะ มันถือมาเยอะมันแบกมาเยอะแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยอะไรได้เยอะมากขึ้นเพราะว่าไม่งั้น The Fool ไม่มามันถึงเวลาแห่งการกลับมารักตัวเองมันถึงเวลาแห่งการที่ต้องหาสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองรู้สึกว่าทำแล้วมันทำให้เกิดความสุขให้กับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะไพ่สองใบนี้นะคะการันตีได้เลยว่าหากคุณสามารถที่จะตัด นะคะสิ่งที่มันเป็นพันธนาการ ที่คุณกลัวที่คุณไม่กล้าที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอะค่ะ ความกลัวกลัวว่าทำออกไปแล้วมันจะทำได้แค่นี้มันจะไม่มีความมั่นคงถ้าคุณสามารถตัดเรื่องราวตรงนั้นออกไปได้แล้วพาตัวเองนะคะเหมือนกับเด็กอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเด็กเกิดใหม่อะที่แบบพร้อมเดินไปข้างหน้ามีแค่สมุนมีแค่กัลยาณมิตรมีแค่เพื่อนมีแค่คนรอบข้างไม่กี่คนนะคะไปข้างหน้าด้วยความสุขไม่ได้กลัวว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องพบเจออะไรรู้แต่แค่ว่าณตอนเนี้ยฉันมีความสุขกับการที่ฉันได้ย่างก้าวเดินนะคะไปในเส้นทางที่ฉันเลือก แค่นั้นเองแค่นั้นเลยเหมือนกับพวกแบ็คแพ็คอะค่ะ ที่แบบว่า มืดที่ไหนก็หยุดแล้วก็พักก็นอนที่นั่นตื่นเช้ามาก็ทานอาหารเช้าแล้วก็ไปต่อ เนี่ยชีวิตของคุณมันจะเป็นในลักษณะที่หากคุณสามารถที่จะตัด หรือว่าจบจากอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะมันถึงเวลาแห่งการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงละทิ้งอย่าเสียดายกับอะไรที่มันจะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าหรือพัฒนาต่อไปนะคะเพราะว่าณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณควรที่จะมีความสุขกับชีวิตของคุณได้แล้วบางคนอาจจะเป็นในลักษณะที่เมื่อก่อนอาจจะต้องได้แบกรับภาระมากมาย นะคะให้กับคนรอบข้างครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะหรือว่าธุรกิจหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบกภาระมากมายดูแลหลายหลายชีวิตนะคะลูกน้องหลายชีวิตนะคะแต่ถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้องได้เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะคะคุณก็ต้องได้เปลี่ยนเพราะว่าหากทำอยู่แบบเดิมนะคะมันก็อาจจะมีแต่จะเท่าตัวหรือมันอาจจะนะคะไม่ก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะแบบ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนน่ะ นะคะเดินหน้าไปสู่ เส้นทางที่ถึงแม้ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคถึงแม้ข้างหน้าจะมีภูเขามีอุปสรรคเป็นเส้นทางที่มันไม่ได้ราบรื่นแต่คุณก็มีความสุข ความสุขกับปัจจุบันมันคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอเรื่องราวที่บางทีมันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะพยายามอีกต่อไปแล้วอะนะคะ ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับแบบกำลังลาจากชีวิตที่เคยใช้แบบซ้ำๆใช้ชีวิตแบบเดิมๆแต่ว่ามันไม่เห็นถึงแสงสว่างในชีวิตของตัวเองอะ มันก็ต้องได้ออกมานะคะ ออกมาแล้วก็พาตัวเองนะคะ ไปสู่เส้นทางใหม่ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แต่ว่าขอออกมาก่อนเถอะ นะคะ ขอออกมาก่อนจากจุดจุดเดิม เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีไพ่ การตัดขาดตรงนี้ออกมานะคะ เพราะว่ามันต้องได้มีการมาจัดสรรชีวิตนะคะ หรือว่ามีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเส้นทางแตกลาย สร้างเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองได้แล้ว นะคะ หน่อยคิดว่าหน่อยหวังว่านะคะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ค่ะ หากคุณอยู่ในจุดที่กำลัง ตัดสินใจ หรืออยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่จะอยู่จุดเดิมค่ะ ไม่ได้ให้ออกนะ แต่หมายความว่าให้หาเส้นทางหรือว่าให้ตัดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันฉุดรั้ง หรือว่ามันทำให้คุณไม่สบายกายไม่สบายใจตัดมันออกไปแล้วยืนหยัดเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว บางคนอาจจะอยู่ที่เดิมที่ทำงานเดิมด้วยพันธะภาระหน้าที่นะคะ แต่อาจจะที่ผ่านมาได้รับการกลั่นแกล้ง ได้รับการเอาเปรียบ ได้รับการแบบยิ่งเราใจดี ยิ่งโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ยนะคะ มันถึงเวลาแห่งการที่คุณต้องโชว์ศักยภาพ คุณต้องมีการขีดเส้นกั้นนะคะ คุณต้องมีการป้องกันเขตพื้นที่ของตัวเอง ให้เขาได้รู้ว่าการที่เราใจดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้เขามาเอาเปรียบหรือว่านะคะ ไม่เกรงใจเรา การที่เป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ได้หมายความว่านะคะ จะเอาเปรียบฉันตอนไหนก็ได้นะ มันถึงเวลาแห่งการตัดจบตัดขาด จบสิ้นจาก การไม่ให้ค่ากับคนพวกนั้นแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ในกรณีที่ยังอยู่ที่เดิมนะ มันถึงเวลาแห่งการที่คุณต้องหันมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณมีความเฉิดฉาย คุณมีความสามารถ คุณไม่ต้องไปวิ่ง นะคะ ตามค่านิยม หรืออย่าให้ค่านิยมมากลืนกินความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ คุณสามารถทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วย ในบริบทของตัวคุณเอง นะคะ หน่อยหวังว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ จะมีจุดยืนของตัวเองแล้ว แล้วก็สามารถที่จะละทิ้งปล่อยวางตัดพันธนาการอะไรที่มันเป็นตัวฉุดรั้งคุณได้ แล้วขอให้คุณมีความสุขในเส้นทางที่ คุณเลือกเดินนะคะ โดยการที่ใช้ความรู้สึกนำทางใช้ sense สัญชาตญาณใช้ความที่มี passion นำทางในเส้นทาง นะคะ อย่าให้สิ่งที่มันเป็น ตัวฉุดรั้งเนี่ยมาทำให้คุณไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่ามีความสุข นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า เส้นทางแห่งความสุขก็ได้หน่อยชอบไพ่ใบนี้จังไพ่ The Fool นะคะ เส้นทางแห่งความสุข นะคะ หมดเวลาแห่งการที่ต้องทำอะไรเพื่อที่จะนะคะให้คนอื่นเขามาตัดสินนะคะ คุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้ตัวเองได้รู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงแล้วอะนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกดการกดไลค์กดแชร์ หรือแม้แต่กระทั่งให้ค่าขนม กดปุ่ม Super Thanks ขอบคุณให้กันมานะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย